นั่นดิ
โอ้ ว่าสิพ่อปิ้งแล้วติขัดขึ้นมาเอาขึ้นมา
เคยมาแวะแมนเคยมาแวะมาชมมาเล่นมาเที่ยวนำเนาะบ่ว่าผู้สิคอมเมนต์หรือบ่คอมเมนต์เนาะก็คิดฮอดคิดถึง
สนุนเน่าแหมแม่น
โอ
ยับลงมาลางก่อนพี่น้อง
้ หยับตำๆไปเรื่อยๆในเวลาตำบักหุ่งแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
คานมันยุบเรื่อยๆ
เป็นจั่งใด
สวัสดีครับพี่รุ่นครับสารมันหน่อย ให้พี่น้องครับปลาอยู่ไปกิน หาแนวใส่สวย ถ้าเทียเดี๋ยวปลาปิ่งจะ 4 ตัว 5 ตัวกินกับตำหุ่งไปซะละ
พี่น้อง
ใส่แหในบ้านลองมึงถ้าเทียมัน
สาอยู่สวนเท่านี้ล่ะ โอ้
ห่วยคือวางสั่น
มาโคนมังนมเย็น อ่ะ คือบ่
ไผ่โอ้ไผ่ปลาหยัง
โอ้
ไผ่ปลากอเนาะดูสิ
ไผ่ เออ
ไผ่ปลากอ ลงบ่ได้ดอกพี่น้องมันหนาว
<laughs> ไผ่บักใหญ่เลยโอ้ยจังได้สิได้ให้น่ะ หนาวอยู่ติ ร้อนอยู่เด้อยู่ทางเทิง <laughs> นี่นะ
โอ้ไผ่ใหญ่
ฮะค่อยๆมา งุ่มจะเปียง
บ่บ่งุ่มเดี๋ยวมันหนาว
เด้โอ้ข้อยว่ามันร้อนอยู่เด้อยู่ทางเทิง
อยู่ไกลแต่เจ้ามาใกล้ๆพี่
<laughs>
โอ้ยมีกล้องกระไดกระได
พี่น้อง <laughs> ข้อยก็ว่ามันร้อนอยู่เดะ
ลงหยับลงมาหยับลงมามาเบิ่งรุ่นมารุ่นมารุ่น
มันแต่อาบน้ำดีเดะ ฮะ
มารุ่นมารุ่นนี่หนึ่งตัวแล้วนี่
ไปบ่ได้ข้อยย้าน ข้อยมื่น
สองตัวแล้วนี่
ฮะ ป๊าด โถโถโถ
สามตัวแล้วนี่
เอา
สี่แล้ว
พู้นน่ะหือ ไม่บ่ได้ดอกมันสิมื่นซะดอก
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นดิ
โอ้ ว่าสิพ่อปิ้งแล้วติขัดขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมาโลดลุงนุ่น
ไปว่าตีถือกะละมังลงไปอยู่บ่ได้ลงจำตัวหั่น
เอาขึ้นมาก่อน <laughs> เออ
นี่ปล่อยซะนี่
เอาไป
มันหยังปลาหยัง
มันไปเงี้ยว
อ๋อแต่มันใหญ่
เออปล่อยไป
เอางี้ก่อน
พอเสี่ยงปล่อยไว้2 ปีพี่น้อง
ไปไปไม่ตัว
ฮะ
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไปกันขึ้นไปขึ้น บ้านมันสิเก็บในอันตา
ลงไป พอได้ขึ้นยากซื่อๆพี่น้อง <laughs> อ๋อบัดนี้ เอ้ย คักอยู่เด้อเนาะ
พอได้กินอยู่
ปิ้งอบเกีย ขาวๆจักหน่อยนี่
ตำกุ้งสิเผ็ดๆจังหน่อยเพิ่นว่า
แม่น
แซ่บตัว
พุ่น
เอา กดมีตุ
2 บาทก็พอกินตัวคั่นเนาะ
ยังว่าอยู่นี่
2 บาทเราก็พอกินแล้ว
ตึกแหบ่เปียกน้ำ
เปียกอยู่
<laughs> บอกแล้วลงสาแล้วก็บ่ลง <laughs> บ่
เราหนาว
ไฟบึ้มๆอยู่แม่งหั่น
เออ
เราหนาว
ต้องใส่เป็นปลาคอ
เอาอีกจักบาทซะเนาะ
แม่นอีกจักบาทก็พอกินแล้ว
เอาอีกก่อน ธรรมชาติเด้พี่น้อง
ปิ้งสิ
เลี้ยงธรรมชาติมันบ่ค่อยได้กินหัวอาหารดอก
คันพ่ออยู่นี่เลาให้กินซุมื้อซุเช้า
แบบว่าเป็นปลา
สิแลงพี่น้อง
กลายเป็นปลาธรรมชาติแล้ว ปลาธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติก็ได้กิน
มันจัง
เดี๋ยวจักบาทก่อนถ้าเทียได้ตื้อมานี่
คือกันล่ะ
ไปอีกจักบาทไป
โอ้โอ้โอ้
ตื่นแล้ว
เป็นจังไดปาดนี่มีไผบ่
ตึกอยู่
ตึกอยู่ติ เอา อันหมานได้ออีพ่อเอ้ย พุ่นแล้ว <laughs> ขออีพ่อพุ่นเด้บ่ขอ นั่นเด้ เอาคือ
ตึกอยู่เด้อ เอาแมปตรงนี้
ตั้งว่าพี่ไปรุ่น
เดี๋ยวเบิ่งก่อนได้บ่มันยังขาวแมบ แม่ม
โอ้บัดเนี้ย
ปลานั่น
โอ้ตัวยาวๆ
ตัวนี้เงา
ปล่อย
ปล่อยมันก่อน
เออ
ปล่อยก่อน
เอา ลูกก็มาถามมันกาแฟเอ้ยพี่น้อง
ยังสิได้มันได้สามเหตุ
ลุงหยุดบอกแม่น้องไอ้ตัดเด้ต้นกล้วยต้นนี้ แต่ว่าหังบ่ได้ตัดนั่นต้นนั้นล่ะแม่น้องไผ
เป็นนี่แล้ว
เฮ็ดนี่ล่ะ
เอาลงไปใส่หน้ามันก็เป็นฝุ่น
แม่นน่ะใส่หั่นล่ะเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นกวาดลงไป
เป็นฝุ่นเดี๋ยวไปปานไปรุ่นกันกวดลงไปมันเป็น
นี่ล่ะได้ปุ๋ยหมัก คักของแท้นี่ ได้ฝุ่นได้ปุ๋ย
สามหีบเด้สาม
สามหีบก็พอแล้ว
เดี๋ยวเห็ดแนวมันก่อน
แต่ว่ามื้อนี้ เดือนสามเพิ่นว่าคันครึ้มก็ครึ้มหมดมื้อ คันแดดก็แดดหมดมื้อเพิ่นว่า มื้อนี้ครึ้มหมดมื้อเนาะ
คือฝนสิตก
ฝนสิดีเด้เนาะ
เตี้ย
แม่นเพิ่นว่า มื้อนี้ออกไม้สามค่ำเดือนสามเพิ่นว่า
ถ้าฝนตกสิปลูกแตงโมจังนี้
มันครึ้มหมดมื้อสงสัยฝนสิดีปีนี้
นี่แนวเกี่ยวกันคอยเกี่ยว
แม่นว่าเพิ่นวางซั่นบ่แม่นออกไม้สามค่ำเดือนสามบ่
แม่น
เพิ่นว่า
ครึ้มก็ครึ้มตลอดจังซี่
แม่นคันครึ้มก็ครึ้มหมดมื้อ
อันว่า
คันแดดก็สิแดดหมดมื้อ
ว่าสิตักเขาอีแม่ว่าเดี๋ยวมื้อดี สิฮอด
นี่ล่ะมื้อดี
เอออดเอาข้างหน้ามื้อดีมีอยู่แล้วล่ะ
แม่นมื้อนี้คือมื้อใดพี่น้อง
แม่นมื้อนี้
เต้มื้อบุญพุ่นติจังแม่นมื้อ
แม่น
โอ้ติโอ้
ถามตาเขาแล้วว่าบ่ทันได้
มื้อนี้ มื้อนี้เฮาเริ่มต้นบุญว่าแม่นมื้อแต่อีแม่ว่ามื้อนี้เด้นะว่าคันมื้อนี้ครึ้มหมดมื้อก็คือครึ้มมื้อนี้ล่ะแม่ม่วนว่า
อัน
มาฝากปันฟันเขาฝากลาบที่นี่ฝากบุกหุ่ง
มันหน่วยใหญ่
เบิบเบิบเบิบอยู่แต่
หน่วยใหญ่เลย เฮิมเฮิมผมเด้
เพิ่นว่า คันอยากมันแซ่บเฮ็ดตอนน้อยๆ
นี่ล่ะมันสิน้อยบ่กำลังสิสับน้อยๆอยู่
เสียจังสนุกคุยเพิ่นว่า มันหุ่งเฮิมสำตัวนี้เนาะ หุ่งเฮิม
กำลังเฮิมแล้ว ใกล้สุกแล้วเด้ กำลังไปกินไปบ่ได้ไปรดน้ำ หอม
กำลังสิแต่ง มันย่างปลาปิ้งปลา ปิ้งปลาขาว ปลาตะเพียน กินกับตำบักหุ่ง อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไร่อยู่นาเฮานี่มา ว่ามันสิแซ่บอยู่ล่ะพี่น้อง ได้อยู่ได้กินอาหารอีสานบ้านเฮา
กินข้างตาเลยจ้ะ
เป็นตาค้ำอยู่บ่ล่ะแม่น้องไผ
อยู่
เด้
ฮอดปานนี้บ่อยู่
ก็ล่มตัวละติ <laughs> มันปลายเกียกดินมันออกลอกไปล้างเอาไว้ก็ได้ดอกบ่ว่าได้เด้ ปลาทางมดแดงห้างนี้แม่พี่น้องนี่ห้างใหญ่คัก โทษโทษโทษเบิ่งดู
นี่ก็
นี่คักอีหลีก็แม่นนั่น ยามมันมีไข่นี่บ่อนเดียวนี่จบเลยเนาะ
แม่นห้างเดียวนี่พอเลย
ห้างเดียวพอเลยนี่ขันช่วงมันเป็นไข่นี่ ได้ผู้บ่โพดได้เป็นโลหรือได้บุ
พูดแล้ว
เสียงมีตู่จมหยังเนาะมานำทางนี่เนาะ มีเล่าสิใคร เก็บคือใครหยังก่อ คือใคร หยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้
เอาให้เรามาหอดก่อนแล้วสิขายแก๊สหรือขายแฟบ
ใครจังว่าแฟบคือแก๊สคือหยังแต่นี่เดี๋ยวนี้
แต่ยินแต่ว่าแฟบแฟบเนี่ย
สิ
เอาเบิ่งนะเสีย
ไปล่ะ
แม่ตู้มาขายปลาแดกพี่น้อง
โอ้ ไปอุดหนุนร้านแม่พี่น้อง
<laughs>
จ้าแล้วมาเป็นแพ็คติดตามใส่หมดนี่คักปานหยังเลยเนาะ
เนาะ เนี่ย อันนี้ นั่น
ปลา ปลาแดกปลาน้อยพอน้อยซอยเดิม
นั่นล่ะ
มีเหรอเด้อพี่น้องตำบักหุ่งบ่ได้หาปลาแดกอันสุกเพิ่นว่า
ปลาแดกสุก
นี่แหละพร้อมตำบักหุ่ง
ปลาแดกขวด
คักปานหยังสิขายจักบาทละประตู
คันขวดเดียวจั่งซี้27 บาท
เออ
โอ้27 บาท
แม่นคั
ขาย 30ไปรถ
กันหมดแพ็คนี่เด้
นสี่ขวดนี่100คันเอาสี่ขวด
โอ
อ๋อ้
ได้ 100
กันหมดนี่จักบาทนี่
คันอันหมดแพ็คนี่240จ้ะ
โลหนึ่ง
โอ้ก็เท่ากับขวดละ
สี่ขวดร้อย
เท่ากับขวด 20 บาทเนาะ
20 บาท แม่นมีอยู่ 12
เอาเป็น พี่น้องบ้านเฮาก็สนใจอยากไปซิมลองเบิ่งเนาะ
หกสี่ขวดร้อย อยู่นี่ก็สิ300กันสี่ขวดร้อย
อันคันเพิ่นเอาหมดแพ็คจังซี่ไหม
อ๋อลดให้เพิ่น
240
โอ้
ถือขวดละ20 บาท
อืม
ถ้าเอาเป็นแพ็ค
คร่าวๆเบิ่ง
คันเอาแพ็ค
แม่น
เด้
ถ้าเป็นแพ็คถือขวดละ20 บาท ถ้าเอาเป็นขวดเดียวนี่27ถ้าเอาสี่ขวดนี่สี่ขวด100
โอ้ย
ลดลงมาเรื่อยๆ <laughs> พี่น้องงงบ่
นี่มันข่อยสิเอา4ขวดติแม่ตัว นี่
พี่น้องงงบ่
บ่พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็อันใส่หลายเพิ่นก็อยากเอาเท่าหลายจังซี่แหม
โอ้เอาเป็นแพ็คว่าติ
แม่นยามเป็นการเป็นงาน
แม่นก็ได้อันราคาลดลงมาอีกจังซี่ล่ะขอบคุณเด้อพี่น้องที่ อุดหนุนปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมอันนี้แบบ
ไปซิมเบิ่งเด้อจ้ะ
สุกจ้ะ ผู้ใดบ่ทันลองก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะลองเบิ่ง
ซิมเบิ่ง
ลองไปซิมลองเบิ่ง
มื้อนี้ละมื้อเฮาสิซิมมา
เอาแม่น้องไฟ
วันนี้ก็สิว่าอยู่เด้แม่ตัว
ฮะ
พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลหรือว่าอยากเอาไปซิมลองเบิ่งก็ลองสั่งเป็นแพ็คก็โทรมาก็ได้เด้อครับโทรมาหาวัยรุ่นก็ได้
วัยรุ่นสิไปส่ง
แม่นไปส่งอยากให้พี่น้องเฮาได้ซิม
แถวเฮานี่แม่นบ่
แม่นแม่น
คันไกลหลายเฮาก็ไป
บ่เกิน20โลไปบ่เกิน20โลสิพี่น้องลองเบิ่งว่าจักแพ็คหนึ่งเป็นแพ็คนี่
ให้ซิมสิได้ซิม
แม่นหรือว่าสิเอาไปขายก็ได้
จังซั่นร่วมกันสั่งก็ได้
แม่น
ร่วมกันสั่งมาให้ลุงรุ่นไปส่งแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่นแม่นบ่เกิน20โลเด้อพี่น้อง
บ่เกิน20โล
แม่นบ่เกิน20โล
ส่งถึงที่
แม่นเอาเบอร์โทรไปรุ่นครับ 081 769 5593 โทรมาลองเบิ่งหาเตียอยากเอาไปซิมก็ลองโทรสั่งเบิ่งเด้อพี่น้องเอาเป็นแพ็คเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ามาข่อยจัก4ขวดเนี่ยพี่รุ่นโอ้ยบ่ได้เด้
20กิโลบ่คุ้มค่าไปเด้อติ
เลี้ยงได้แม่น้องไอ้เลี้ยงได้มันบ่ได้ดอกเพราะว่าก็อยากให้พี่น้องเฮาได้ซิม
ลอง
แม่นแม่น
ลองพี่น้องอยากให้พี่น้องซิมมาก่อนแซ่บเราก็จังสิ
จังสั่งใหม่เนาะ
แม่นสั่งใหม่สั่งหลายๆเฮาจังสิคุ้มค่าไป
แม่นแม่น
สั่งขวดสองขวดเฮาก็บ่ได้ค่าน้ำมันย้อนแล้วพี่น้องค่าปลาแดกก็บ่ได้
โอ้อย่าสว่าไปส่งฮอดทางบันดุงเด้อบันดุงมางานเมื่อหันนี่ก็ถามหาอยู่
เด้ตามหาปลาแดกคนหน่อยติ
ถามหาไผรุ่นบ่นะ
ตามหาปลาแดกคนหน่อย
ก็ขอบคุณเด้อ FC ทางบันดุงหรือว่าบ้านใกล้คิดติดกันหรือว่าพี่น้องหลายๆจังหวัดที่กำลังเบิ่งอิสานบ้านดงน้อยก็ขอพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งนะครับหรือว่าอยากกินปลาแดกแซ่บๆบ้านใกล้ๆนี่ก็โทรได้ครับนี่คือเบอร์โทรที่พรุ่นบอกแหละครับเอานี่ทางนี้ก็คือกันละกำลังสิปิ้งปลาโรยเกลือปิ้งปลา
โรยเกลือ
ตาสามแม่ครัวคือเก่า
พี่น้อง
ไม่หยังล่ะเมตุ
พี่น้องแฟนคลับแต่ก่อนๆมาบ่เคยลืมเด้จ้ะคิดฮอดคือเก่า
คิดฮอดคิดถึงคือเก่า
แม่นผู้ที่อันเคยอุดหนุนช่องเฮาอีหยังหยังนี่แหม
สนับสนุน
อันแม่นสนับสนุน บอกว่าถืออันคุณป้าอุลาศรีก็คิดฮอดอยู่เด้อจ้ะคุณป้าแม่นคุณป้าอุลาศรีคุณไผ่คุณจอยหมู่นั่นเนาะคุณหลายโอ้ยหลายคนอยู่
หลาย FC หลายหม่องหลายบ่อน
ที่เพิ่นนั่นสนับสนุน
เคยมาแวะแม่นเคยมาแวะมาชมมาเล่นมาเที่ยวนำเนาะ
แม่นคิดฮอดบ่ลืมเด้อจ้ะ
คิดฮอดคือเก่า
เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาบ่ผู้เบิ่งอยู่
แม่น
เนาะเบิ่งเด้อคิดฮอดอยู่
คิดฮอด
บ่ว่าผู้สิคอมเมนต์หรือบ่คอมเมนต์เนาะก็คิดฮอดคิดถึง
ขอบคุณหลายๆคิดฮอดเด้อทุกคนล่ะบ่ลืม
แม่น เป็นตาอยู่บ่ เป็นตาอยู่บ่ล่ะแม่น้องไผ
แม่น้องไผเราเซียนปลาให้เราปิ้ง
เกียกดินหลมอ้อมอยู่ประตูเอาน้ำมา
เกียกดินล้อมอ้อม
กินเงี้ยๆนี่ล่ะเฮาอยู่ว่าเด้ ปลาขาวนี่ก็ที่ปิ้งก็บ่โดนไปดอกก็สุกดอกพี่น้องอดเอาจะเข้า
บ่ได้เทิงปิ้งเทิงฟ้อนทีเนี่ยเสียงอยู่
ห้ามสิบุญแล้วเด้
วันนี้เฮาสิตำบักหุ่งเฮิมพี่น้องบุญแต่แซ่บคัก ทางนี้ปิ้งปลากะลืมเป่าไฟใส่
พนมแม่น้องไฟวะ
ไฟอ่อนๆ คอยปิ้ง
ปลากระเดิดเล่าลงกี
เริ่มแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ปิ้งปลา ใกล้ได้การไปปะนี่
ใกล้แล้วยับ
สามหีบ
ยับลงมาล่างก่อนพี่น้อง
ยับต่ำๆไปเรื่อยๆๆ
มันยุบเรื่อย
สุกแล้วก็ตำบักหุ่งตัวเฮา
ผู้ใดเอารถไป
ได้เวลาตำบักหุ่งแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
พริกแห้ง
ตำพริกแห้งตำบักหุ่งเฮิมพุ่นแล้ว
เมื่อกี้เคี่ยกำลงไปเลยจ้ะ เคี่ยน้อยแม่ม่วน
ได้กินต้นเดียวได้กินหมดปีเนาะพุ่น
ปลูกจักหน่อย นาวลงจ้ะ บ่ต้องบีบดอก
เห็นว่าหลายก็อย่าใส่หลายเด้อ โอ้ย หอมบักนาวเนาะ
นี่นะสิแม่นชูรสนี่ ชูรสใส่จ้ะ
ชูรส
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาล
พี่น้อง ปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมจ้ะ เขย่าก่อน
มาเบิ่งนำกัน สิแซ่บ โอ้ เดี๋ยวนมเย็นเดี๋ยว โอ้
บ่ทันได้เปิดอยู่
ได้ยินว่าปลาแดกขายซอยแล้วที่นี่ เอา
โอ้ย มาแล้วบัด
มาพี่น้องมาเบิ่งกันนะบัดนี้ น้ำปลาแดกเพิ่นเป็นจั่งใด
โอ้
โอ้ ข้น เข้มข้นขนาดเด้เนาะ พู้นน่ะ แป๊ด
ใส่ลงไปก่อน
ข้นคัก
แถมอีกจักหน่อย
โอ้ย น้ำข้นๆ พี่น้อง นัวๆ โอ้ย หอม เปิดขวดออกก็หอมแล้ว
ข้นเนาะ ใส่ปูดองนำ
ปูดองลงไปพร้อม
โอ้ หอมคักปูดอง
ไปยัง
เอา ตัวน้อย
ๆ ใส่เป็นตัวรส ตักใส่ ปึ๊บลงไป ยั่วใส่กันลงไป
บักหุ่งลง
หุ่งเหิม
ไปมีกินนี้ไปเลย ล่างนี้ไปเลย
แซ่บคักพี่น้อง
อย่างนี้
ตำบักหุ่งเฮิม
หอมห่วยห่วยอยู่
หอมน้ำปลาแดกเนาะ
ปลาแดกขวดหนึ่งนี่ตำได้หลายครกเด้อพี่น้อง
เป็นจั่งใด
ต้องซิมเด้อจ้ะ
ผู้ใด
แม่น
ต้องลองเฮาตัวบ่
แม่น
จังสิบ่ได้ว่าเฮาตัวแม่นบ่แม่น
ต้องซิมต้องซิม
มาพี่น้องบัดนี้ แม่น้องไผว่าปลาแดกแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีจ้ะ
เอ้ย
ต้องลอง
แซ่บทั้งนัว
ปิ้งปลา
เป็นจั่งใดทางนี้
เผา เผาแต่ว่าจะคนแล้ว
เอา ได้เวลาไปพ่อเอาไป
ได้แล้วเด้ ได้แล้ว สุกแล้วเอ้าเอาขึ้นไปรุ่น สุกแล้ว
สุกแล้วก็เอาตัวตำหุ่งแล้วแล้ว
ไป เออ
กินฮ้อนๆนี่
เอาไม่ตู้
มาเยอะ ไป
แขนข่อยข้าห่าง
เอา พูด
เอา
ครับพี่น้อง
สามหีบใหญ่ๆ
สามหีบเลยพี่น้อง
ไปบัดนี้ มาเด้อจ้าบัดนี้ปิ้งปลาเฮา ปิ้งใหม่ๆฮ้อนๆนี่กินกับตำบักหุ่ง เผ็ดๆจักหน่อยพี่น้องมาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันอยู่ข้างสาเฮานี่ล่ะมื้อนี้ ซิมเบิ่งกันนะประตูตำบักหุ่งใส่ปลาแดกพอหน่อยนี่
โอ้กรอบคักแต่อัน ผักอัน สร้างกอด
ผักสร้างอด
แม่น้องไผ่ก็คือว่าปลาแดกแซ่บคักแต่ตำฮง
ข้อย
เป็น
พิสูจน์เบิ่ง
ก็ว่ามันคักเติบอยู่ล่ะ
จั่งใด
บ่ต้องปรุงหยังยากเด้อพี่น้อง
<laughs> ได้แต่ปลาแดกติ
แม่น
เป็นจั่งใดคือเว้าบ่ได้เลยพี่น้อง <laughs> ไอ้น้องไปว่าบ่จิปรุงหยังยากว่านะใส่แต่น้ำปลาแดกก็พอ
มาเด้อพี่อ๋อ
มาเด้อ พี่น้อง กินข้าวเด้อ บ่ได้เอิ้นพี่น้องอยู่บ่ได้ดอกกินฮอดพี่น้องทุกของทุกบ่อนล่ะ มันแซ่บคักมื้อนี้อาหารนี่ปิ้งปลากับตำหุ่งว่ามันคักอยู่เด้
เออเออโอ้
คักปานหยัง
แต่ว่าวงเล็บ ระวังกลาง
อืม
ค่อยๆกิน
ปลานี่ระวังกันนะ
มันก็น่าคือว่าแซ่บคักแซ่บแน่แท้
อย่าหยุมแห้งเลยเด้อ
เอาไปหยัง
ไปยัง
โอ้หยุมแห้งได้อยู่หยุมปลาพุ่นแหม
ตำบักหุ่งอ่ะ
หยุมปลา
ว่าปลาแดกแซ่บอยากลอง
มันสิรสชาติพอดีจ้ะบ่เค็มบ่
แซ่บอีหลี
แม่น
นัว หอมหอดปูดองกูละมัน
แต่ผู้อัน แบบ ง่ายๆนี่คือใส่แต่ปลาแดกกับบักเขือเทศบักนาวบักพริกนี่ก็พอแล้วน้ำปลาแดก
พี่โรดน้ำเนี่ย พี่โรดน้ำเนี่ย
บางคนเพิ่นบ่กินชูรสเด้
เนี่ย
แม่น
บ่มัก เฮ็ดจั่งใดสิได้กินปลานำเนาะ
เดี๋ยวบ่ได้จับสลากเอาจริงๆ โอ้ ขอทาน แซ่บ โอเคอยู่ ผักก็กรอบดี
ปลาฮ้อนๆ กับตำบักหุ่ง
อ๋อ
ไป ทางลงแต่
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก ไปเร็ว ไปเร็ว
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว
ลูกสาว
กินตำบักหุ่งเนาะ ได้มากเลย
อยากให้เขาดอก มันนี้เขาบอกกัน
ปลานี่ ปลานี่ก้อยนี่ก็แซ่บ แต่ว่าปิ้งกินกับตำบักหุ่งนี่ มันบ่
ยกถือบักนาว
ถ้าบ่ลงมือนี่ ถือเพียงบักนาว
เด้อ ปลาปิดลุงหยุด มันกินปลา ปลาปิดนั่งกินเล่น เด้อ
มันก็แซ่บแล้วเนาะ กินเล่น
บ่
เห็นบ่ได้
หลาย แม่นแล้วคอยกินแล้วอย่างกลาง เราก็คอยคือกันล่ะ
หมูยองคือหอมดีเลย
ปิ้งปลาฮ้อนๆ กินกับตำบักหุ่ง
โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ว่ามันคักอยู่เด้ นี่ ปลาร้าของพ่อน้อยไฟเดิม พี่น้องบ้านเฮาก็สั่งได้ครับ ขวดละ 27 บาท 4 ขวด 100 หรือว่าพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลอยากได้ก็โทรสั่งคือวัยรุ่นบอกนะครับ 0817695593 วัยรุ่นสิไปส่ง คันยกเป็นแพ็คก็บ่แพงครับ แพ็คละ 240 บาทครับ จะได้บ่ายนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า